โอ้ยพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีตอนค่ำพี่น้องเอ้ยเจ๊เพิ่นมาแล้วพู โอ้ย เพิ่น
เจ๊
เจ๊
เจ๊นาอะไรอะปะลุง
เจ๊ อันเงินที่จ่ายคนงานไปถามมาถามพ่อน้องเดือนว่าเงินหน่อยจะเดวซะอาโกยเจ๊
ก็มีเงินใหญ่
โอ้ย
ใบห้าร้อย ห้าร้อยกีบ เอา
ว่าพี่น้องเอ้ยเอา
ลบไร อีกสักขั้น
ไปมามามาเจ๊มาจ่าย จ่ายเงินจ่ายเงินเจ๊เอ้ย
ตามมา
มาเบิ่ง
เห็นไหม
เพิ่นสิได้คนละจักหมัดเนาะพี่น้องซุเพิ่น
มัน ของเราเลย
ซุเพิ่นเบิ่งว่าซุเพิ่นสิได้จักหมัดเนาะพี่น้อง เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
เออ
พอดีอยู่
แก่แต่มือดำ
<laughs> แก่แล้วเดือนปลายแล้ว
สามร้อยสามสิบบาท แม่นบอก
<laughs> จักแล้วว่าซะ พี่น้องเอ้ย เป็นน้องเดือนจ่ายเงินตอนแรงพี่น้องเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้สิเบิดไปเท่าใดพี่น้องเอ้ย
จะมีอยู่สามบาท
โอ้ ว่าให้บ่หลายให้ที่ละเนาะ ให้หลายมัน
กะเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้องเกือบแล้วเบิดตาเนาะเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
กินนี่เหมือนเนาะ
กะเฮาห่างพี่น้องเอ้ย
เอาไปกินนี่บ่ได้
ถ้ากะที่นั่น สามตานี่ก็พอพี่น้องอันนี้มันกะห่างเนาะ
เอาไปซื้อเถอะ
เงินกับปลาลูกเลย
โอ้ ย
ห้อย
มีแต่ใบดอลลาร์
ยอมกินเดี๋ยวค่อยกินคำใหญ่
เป็นปึกอยู่
ไว้กินอีกมื้อแรกจะมาคำมาอยากอีกขออย่ามาให้อีกให้กิน
สามบาทกับสี่พันโล
ยอมกินมันอิ่ม
สบาย
อืมใส่เขา ให้กินเดี๋ยวเขากินเป็น
อ้าว ป๊าดเป็นร้อยสิบมัด
ท้องใหญ่
ร้อยสิบหมัดผู้เดียวเนาะเก่งอะลิ
จะจะ ร้อยสิบบาทอีก
นี่นะ
ป๊าดสองคนกับคนเดียว
อืม
โอ้แดดเด้ สามร้อย กับสิบสองพัน
มีแต่ผู้เก่งๆเนาะ
แต่มัน ติดแล้วเขามันคือ
แม่นบอก ไหลเอาไหลเองคนงานบ่ได้ไหลปะลูกเอ้ยเขาหายเกินมาจากเหนือ
<laughs> จะได้ก็ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจคือกัน
โอ้ย
สองคน สองร้อยเศร้ามา
โอ้ยสามารถว่า
เบิดไปหกร้อยหกสิบบาท
อืม
จังหมัดป้าเจ้า
ร้อยเดียว
อยู่จ่ายทางไหน จ่ายอันนั้นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
ทางใดก็ได้
โอ้ยเราเราบอกเป็นขอบอกเป็น
จ่าย มีแต่ผู้บ่อยากได้เงินบาทนี่
<laughs> มีแต่ผู้อยากได้ป้าจะเฮาไปรับหน้า <laughs> ทางนี้
เอาใช่เขา
ยังอันเอาหางกะพี่น้องเอ้ยเพิ่นขอหางกะให้ง่วงให้คุ้ยเพิ่นเนาะ พอดีแหละเฮาก็ดำ
ตัดนี่พอดีบ่นาง
เบิดแล้วอ่า
ดี
ยันเราบ่มักยาวยันเรามักเหียน เฮาน่ะมักซำนี้เฮาน่ะ อือ เฮาบ่มักตัดสั้น
โอ้เงินน่ะเป็นปึกอยู่ปะลูกเลย มาเบิ่งใกล้ๆ
มีแต่ใบดอลลาร์ดอลลาวพี่น้องบ่แม่นดอลลาร์ดอลลาว
สิมา สิมาจ่ายคนงานปะลุงมีแต่ใบพัน
มีแต่ มีแต่ใบดอลลาว
ได้ไปห้ามไม่ได้
ขอบใจเด้อนาง
เออ มึงดูเฮ้ย
อืม โอ้ยเงินธนาคารบ่นั่น
เงินธนาคารลาว
โอ้ยพี่น้องเบิ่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 งเงินธนาคารเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าอย่าว่ากันอย่าว่าซั่นว่าสิพี่น้องเอ้ยมันเป็นความจริงเนาะนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เกินไปดิ
อืมบ่แม่นธนาคารพี่น้องว่าผิดขอโทษขออภัย ห่านแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะ
สาขา
อืมพี่น้องเอ้ย
ไปแลกไปลอยมา มันจังจ่ายง่ายว่ะ มันจังบ่ได้ทน โอ้ลายใบเลย
ลายใบที่ขาดนะ
เป็นสนเป็นเสียง
โอ้ย ตอนเอาเขาก็บ่ได้ตรวจพี่น้องเอ้ยเอาไปแลกเพิ่นคืนสิได้บ่เนาะ
เหลือปึกหนึ่งปะลูกเว้ยอันนี้ไปให้น้องแวว
<laughs> เป็นหนี้น้องแวว
นี่แต่ใบคุย
อ่า
ไปลงดำหน้าเฮามานี่
โรงแรมหน้าต่อวันพี่น้องเอ้ย
ยังยังสองคนยังไม่ได้จ่าย
ขาย
น้องจัน
อืม
กับน้าสาวสะ สองคนกันหนึ่งแสนหาสิบพัน
อืม
บอกคนหนึ่งนะเห็ดเคิงมื้อ
ลาลาผักบ่
แม่ลาพักร้อน <laughs> มื้ออื่นจะมายุดยาวว่ะจาก
จักแหล
เฮ็ดนะเจ้าเขาตกน้ำจะเฮ็ดเนี่ย
คือไหวกินกับข้าวดีอยู่นะ <laughs> เขาคืนนี้ปลาเฮา
จัก
ไม่ได้ผู้นี้ปลา
อืม
บายบายผม
พอกันมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
มาเข่านะนะ น้อง
ขึ้นมาใหม่ๆ
อู้
พูน
ย โอ้ย
มา ตักน้ำให้แม่กินบ่ลูก
ตาเป็นตุ่ม
สบายดีป่าลุงดูลูกล่ะ
ตาเป็นตุ่ม
โอ้ยตาน้องดาเป็นตุ่มป่าลุง
บ่แม่นไห้ได้นี่
น้องดาตาแดงอีเลย
ตาผัดทางในผัดบ่ได้แดง มันเป็นตุ่มน้อยๆน้ำขอบมันนี่
อืม หายลาย
บ่
เลยน้ำตามันมันมันเป็นเมือกแม่ตามันเป็นเมือกค่ะวะ เนื้อเป็นอีหยังจักอย่าง ห้าว่าสิพาไปหาหมออยู่มื้ออื่นก่อน
อืม อืม มือนะพาไปเบิ่งเด้อ
อือ พูน กดให้แม่กินแล้วไปกดกินเองคนหู
นั่ง
เก่งแต่ปะลุงเอ้ย
ตื่นมาร้องเพลงอยากกินข้าวเด้เพิ่นว่า
<laughs>
แม่ป้อนข้าว
แม่อยากกินน้ำบ่เห็นแม่ย่างขึ้นมาเร็วไปหาจอกมาตักน้ำให้แม่กินปูดเมียนจอก โอ้ย คนน้อย <laughs> สบายดีป่ะลุง เอาไปเมียน ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
โดยติลูก โดยลูก
ไปแล้ว เดี๋ยว ทางไหนยังพากันเมากะอยู่ประมวย ได้จังมาดป้าฮอลอยอยู่
อุ้ยมาถ่ายทางนี้นะ
อะไรโทรศัพท์มันคือบึบบึบอยู่ ว้าพวกกันหาก็ขึ้นแต่ดำหน้าปลาเลิกปลาลุงเอ้ยบ่ได้พาอยู่คำเมื่อนี้
สบายดีป่าลุง ตบเสื้อผ้าป่าลุง
สบายดีป่าลุง คือเอ้ยมาสักนะ
มื้ออื่นพ่อได้ใส่ป่าลุงเอ้ย
เอ้ยตบเสื้อผ้ามืออื่นพอได้ใส่ซั่น
ลอย
ส่งข้าวสารเสือกันอันเสือกันสารเอ้ยเมื่อสักให้เมื่อเว้น น้องจันดำหน้าซ่าปลาลุงเอ้ยให้เพิ่นหาสิบพัน แม่เพิ่นเคิงมือให้แสนหนึ่ง น้องจันดำหน้าสายหาสิบพันแม่เพิ่นดำไว้เพิ่นดำเคิงมือให้แสนหนึ่ง แม่นบ่จัน
ถ้า ถ้าบ่ได้แสนหนึ่งเมื่อเฮือนน่ะ
<laughs> ตัวก็สลาดอยู่เนาะ แม่ตัวเคิงมือได้หาสิบตัวได้แสนหนึ่ง เออเธอยิ้มเป็นๆอันนี้ได้สะ
ก็อยากได้อยู่แต่ บ่เอาให้กะบ่เอา
<laughs> หน่อยใจ เอ้ยให้อยู่ดอก เมื่อจังเอาถือลายมันสิเหีย
เสือกระสอบ
เมื่อจังสิให้
เมื่อกับอายเราหาทางสอง
สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนป่าลุง พบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
คิดไม่สิ
คลิปเก่าหั่นแหละ รอบแรงป่าลุงเอ้ย มายามเบ็ดหลังจากจ่ายเงินคนงานแล้วพอน้องเดือนมาใส่เบ็ด มายามมึงเบ็ดยังเบ็ดคือติงหนุ่มๆเนี่ยนั่น มันคืออะไรที่รักอ้าเพ่ง เฮ้ย
อย่าปาก จริง อย่าจริงอย่าจริง พี่น้อง พี่น้อง
จับปุดขึ้นมาได้บ่เฮ้ย วิ่งขึ้นเทิงกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันงามก่อน
โอ้ยกูเสียวเลย เฮ้ยเอาลงถังเลย นายยุอ้าเพ่ง
น้อง
ว้ายได้กับข้าวเซฟเลยปะลุง
ไอ้ที่เราพี่น้อง
อืม อ่าเฮ้ยปลาดุกปลาดุกแม่ไข่
เป็นยังไง อีดุกเลิงอีดุกเลิง
ลูกแม่ไข่บ่
ว้าย
เอาขึ้นเทิงปูไปหาไข่อยู่เทิงปู
โอ้ไปสิฮักยัง
หาเงียงเฮ้ยจะเอาขึ้นคาเบ็ดนี่
บ่แล้วใส่ปดและเบ็ดนี่ก็ได้
เอาขึ้นไปฮักอยู่เทิงปูนะอย่ามันหลุด
ฮักเงียงมันบ่
จนลงปลาลุงไว้แบบว่าฮักเงียงปลาดุกจนว่าฮักคาปลาดุก ฟ้า แจ๋วปลาลุงป้าตัวใหญ่อะไรอะรอ
เป็นยังไงมานบ่
มานมานเฮ้ยคักคัก
บ่รอแต่มานพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนนะ
เอา
ไม่หล่อ ไม่รวย หวยก็ไม่มี <laughs> มีแต่งัว
หัวก็ไม่มีขายหมดแล้ว
อืม
ล้างแหลกบ่นี่
ลังแรก
พูยเฮ้ย เจ้าคือเก่งแต่เฮ้ย ที่ฮักเจ้าคือเก่งแท้ที่ฮัก
มันแน่นอนอยู่แล้ว เมียจ๋ามันแน่นอนอยู่แล้ว
อื่นเฮาก็ป่นกินที่ฮัก
อืม
เอาเอาเฮ้ยยาย
อ๋อ
อืมเจ้าปลาลุงเอ้ย ตบง่ายนึงเอาออกที่ใบตองไป อืม
ส่วนเหยื่อมันก็ใส่เดือน
อีหยังเจ้าคือใส่ทางเดียวกับใส่เดือน
โอ้ยมันบกกินหรอกเฮ้ย บ้าดิมันอยู่ในทางมันสิไปกินบ้าดิ
อืม เอาใส่เดือนใส่ปลาลุงเลย เมื่อเขาก็ทำความสะอาดคักแน่เนาะ
แม่นก็ล่างคักแน่เลยเนาะ จะเบิ่งล้างต่อไปพี่น้องเอ้ย
เอาปลาลุง พอน้องเดือนมาถึงอีแล้วว่าสัก ชื่อตัวใหญ่หรือตัวน้อยปลาลุงเลยตัวสำคัญบ่ เสียงเพลงเจ้าติลิขสิทธิ์บ่จักเลย ยังมันรุดบ่ โอ้ยขอเสียวเด้ จับเจาะๆออกได้บ่ เฮ้ยมันรุดนะ วี่ขึ้นมาแล้วนะ เอา เสียวเด้ ฝุ่นตามมันปะลุงเหรออย่ามันรุด ขึ้นมา พี่ที่พี่ที่มันขึ้นมาพี่ โอ้ย คอยแก่ขึ้นมาตะพัง
จะดึงมันมา แน่ ไม่ใช่ย่อง
เนาะ
ไปจังหวะเนี่ย
เอา ตัวที่สองตัวที่หนึ่งปะลุงตัวที่สองอยู่นี่ อืม ตัวที่หนึ่งปะลุง ตัวที่สองเจียว
หมานบอกพี่น้องพอน้องเดือนนะ อ่า
มานให้มาน
โอ้เกือบไปนี่เฮ้ย เกือบไปนี่นะ
ก็มันปัก
เอ๊ะบอกว่าเกือบมันรุดนี่
อืม
อืม
ยังน้อยเดียวเนาะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใครแต่เอ็นปลาดุกนะมันอันนั้น
หนาปะ
อืมเนี่ยครับมันในปากมัน นี่พี่น้อง
เดี๋ยวรอรุ่นอีกขั้นต่อไปปรุงไว้หากระยามสีหาลังเนาะ
นี่
พอลองเดือนใส่เสาเอ็ดลังมาสั่น เอาขึ้นไปไว้ก่อนเพื่ออย่ามันโดดไป
แบบนี้
เพราะมันใกล้เที่ยงแล้วปะลุงเลย
เถียงใส่
สรุปป้าลุงเอ้ย มาหอดสรุปว่าได้หกโตปลาลุงเอ้ยปลาดุกปลาเสื่อมได้ตัวหนึ่งได้กบหน่อยตัวหนึ่ง ถือว่ามานพอสมควรเพราะว่าเบ็ดมีแต่เสาเอ็ดลังปลาลุงเอ้ย สำโอ้ย สรุปปลาลุงสรุปว่าได้หกโตปลาลุงเอ้ย ปลาเสื่อมตัวหนึ่งเป็นเจ็ดปลาลุงเอ้ยได้กบหน่อยอีกตัวหนึ่ง สำหรับปลาดุกนั่นได้หกโตมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาลุงเอ้ยมาอื่นนี่จักสิเมนูป่นหรือออม ครบสุดปลาลุงเอ้ยเพราะว่าเบ็ดก็เซาเอ็ดลังหนึ่งได้จำนี่ก็โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าลาละปลาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเด้อปลาลุง พบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี